สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SERASEJAI อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะดิฉันก็ไม่ได้โดนแกงแต่อย่างใดเหมือนที่เคยผ่านมา แต่ตอนนี้คือตั้งใจมาเล่นแม่อีฟจริงๆ เพราะว่านางเกินเรื่องอีกแล้ว patch นี้ก็ได้รับ buff อีกแล้ว ตัวแม่คือฮอตเนาะ skill ที่ได้รับการ buff นะคะ ก็จะมี skill หนึ่งเนาะแรงขึ้น ultimate ก็ cooldown ลดลงประมาณนี้เนาะ ฉันเห็นอีฟฝั่งนู้นล่าสุดอยู่กลางนะ ฝั่งนู้นก็เล่นอีฟเหมือนกัน เดี๋ยวฉันลองไปเช็ค blue สักหน่อย อาจจะแบบเวทป่านางได้นะ แต่ไม่รู้ว่านางกลับมาหรือยัง อ๋อโอเค นางกลับมาแล้ว เล่น skin เดียวกันด้วยนะ แต่ยังดีนะที่ใส่โคม่าคนละสี ฉันเล่นสีขาวนะ ฝั่งนู้นเล่นสีแดง เดี๋ยวฉันดู red ก่อนนะ โอโอ เพื่อนโดน first blood lane บน เดี๋ยวดูก่อนว่าจะไป gank lane กลางได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวฉันเอาปูล่างต่อเลย อืม โมกาน่าเล่นสุดวะเข้าถึงป้อมเลย แล้วฉันไม่ได้อยู่แถวนั้นพอดีอ่ะ เดี๋ยวรอเวลห้าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวฉันถึงจะไปหา gank แต่ถ้ามีจังหวะก็อาจจะเข้าก่อนเลย โยเนะเลือด low มากอะนะ ชามติดน่าจะฆ่าได้อยู่นะ ปะเริ่มปึ๊บ โอเค ชามติดอ๋ออีกนิดเดียวอ๋อฉันตายไหม ไม่น่ารอด โดนอีกไหนโอ้ my gosh สู่เขตไปในวันที่เธอ อีฟอยู่บน ระวังนะคะ เดี๋ยวฉันขอเวลห้าก่อนถึงจะไปเริ่ม ฉันว่าอีฟน่าจะเอาปูอยู่นะ โอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวดู เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูดูเราเวลห้า เดี๋ยวหลังจากเคลียร์กบปุ๊บเดี๋ยวฉันไปหา gank ได้ไงจริงด้วยอีฟอยู่บน ระวังนะคะเล่นบน กลางนี่แหละ เลือด low อยู่นะวิทำไมโยเน ulti แบบนั้นนะ วุดหรือเปล่า เอาแบบนี้ก็สู่ขิดเลยนะจ๊ะ จวกเรียบร้อยไปแหละ bye ฉันไปเรน ล่างก็ลึกนะ เอาดีๆละ ให้แจ็คเปิดให้แล้วติด เอ๊ะแต่ว่ามันเป็นโอลาฟว่ะมันไม่ติด charm อะการซีซี แต่ว่าถ้าถม damage น่าจะได้ มาเลย เวกก็มาแล้ว สามตัวไม่ตายให้รู้ไป นี่ นี่ โอเค อ่า โอลาฟเสีย ulti ด้วย อ่ะ เดี๋ยวฉันฟาร์มต่อแล้วกัน จะได้แบบของชิ้นแรกอู้แต่เลนบนเล่นโหดเวอร์ เล่นดุมากอะดูมันเข้ามาในป้อมทะลวงเลยอะเดี๋ยวอาจจะต้องหาโอกาสไปช่วย gank lane บนสักหน่อยละ อดทนไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เอาใครตีสแกนมาวะ โอ้ยโยเนะโยเนะจะมาแอปฉันอ่ะ นี่จะกูล้วงคืน แจ็คมาหน่อยค่ะ น่ะน่ะน่ะโยเนะมา โอ้ยฉันต้อง ulti หนีละ ตายแน่ เพื่อนลุมตบมาเลย ลุมตบมาเลย <laughs> เลิศเลดก็เอาไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร ฉันให้พวกเธอเลย เดี๋ยวฉันเคลียร์อันนี้เสร็จเดี๋ยวถ้าใครสะฝั่งนู้นลึกอีก เดี๋ยวฉันจะลองไป gank ดูนะ แต่ถ้าเวกมาด้วยก็จะดี ลึกมาก ได้ ได้ ปะ เริ่ม ไม่มีหวานด้วย โอ้โห แล้วฉันโดนล็อก ชิบหายเวอร์ ทันไหมอ่ะ อีกนิด โอเค ใครสะแฟด เสียหมด มันก็มากออยู่ที่แบบมังกรนะ แล้วคือแบบ โอ้โอ้อีฟมา รอชามฉันติดแป๊บนึง สวย ติดชามแล้ว ได้หนึ่ง โอเค จริงๆได้นะ โอลาฟอยู่นู้น อุ๊ย ฉันอ้อมหลังดีกว่า เลือดน้อยมากแต่ละตัว เตรียมตัวโดนจกอาโหยแน่ จกอาโหยแควก เรียบร้อยค่ะ จบ เอาเลยได้เลย ได้เลย เหลือมอร์กาน่ากับไคสะเลือดน้อย โซนให้ฉันก็พอ โอ้โอ้อย่าตายนะ โอเค ฉันจะไม่สมัยพลาด ตั้งใจ ตั้งใจ โอเค โอเค อย่างน้อยก็ไม่ขายโป๊ะนะคะ เดี๋ยวฉันเอามินเนี่ยนป่าก่อน เดี๋ยวค่อยกลับไปแล้วกัน จริงๆ ตอนนี้คือฉันเริ่มมาดีแล้วนะ ตีหนึ่งเริ่มมาดี ตอนนี้อาจจะต้องเล่นระวังเป็นพิเศษนิดนึง ชิ้นแรกฉันขึ้นไปเลชเบนนะคะ ตอนนี้คงไม่ได้ออกเมใจหรอก เดี๋ยวกลัวอาถรรพ์มันทำงานเวอร์รอดรอดไหมอ่ะ เฮ้ย ได้อยู่หรือเปล่า โอ้โห โดน โดนอีฟมันเก็บอะ อันติสิบห้าวิอ่ะ อีฟน่าจะอยู่แถวนี้แหละ นี่ไง ฉันว่ามันเข้าแจ็คแน่ เดี๋ยวเตรียมซ้อน นี่ไง อีฟอยู่ตรงนี้ อีฟอยู่ตรงนี้ โอ้ my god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  เล็งอีฟ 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 มันเสีย ulti ไปแล้ว แควก <gasps> Oh my gosh มาช่วยเอา object เลยค่ะ บาดฉ่ำยั่วตัวแม่มากเมื่อกี้ เมื่อกี้คือฉันกล้าเข้าอีฟอยู่ไง ฉันเห็นว่านางใช้ ulti กับเวกไปแล้วอะยกเว้นถ้านางมีแฟลชเมื่อกี้ถึงจะรอด โอ้ยแต่คือดีเวอร์ ได้ object สอง object เลย เดี๋ยวฉันปล่อยล่างเลยละกัน มา อืม น่าจะแตกนะ น่าจะแตกอยู่ โอเค มาเดี๋ยวช่วยเคลียร์ป้อมล่างแล้วก็แตกไปแล้ว โอเค อ่ะฉันกลับแล้วนะ เอาเลย รู้สึกว่าโอลาฟนี่ชอบดันลึกนะ ดันลึกแบบนี้ แล้วไม่มี control แบบนี้ ไม่มี control แบบนี้ก็เตรียมตัวโดน จกอะโอะจกผิด อ๋อแฟด จะหนีไปไหนอย่าให้มันรอด <laughs> โอ้ยใส่สุดไปไหมวะ ทั้ง ulti ทั้งแฟดเลยอะโอลาฟรอซื้อได้หมดเลยนะนี่ โอ้โห เข้ามาขนาดนี้เลยเหรอ เล่นลึกมาก ตัวแรกก่อนละกัน โดนจก เสร็จหนึ่ง แล้วก็เสร็จสอง ว้าว โอเค ตอนนี้คือฉันว่าฉันน่าจะเกิดสนั่นพอสมควรแล้วนะ อาจจะต้องเล่นระวังตัวนิดนึงห้ามโดน shutdown อืม ฉันว่าฉันน่าจะซื้อลาบาดอนก่อนนะ ยังไม่เอา Infinity Orb หรอก คือตั้งใจว่าจะแบบแรงปึ้ง ระเบิดปึ้ง ทำถึงแบบปึ้งไปเลย ปาดแบบชุดเดียวหาย แต่ว่าฉันออกกลับไปออกของก่อนละกัน โอเคค่ะ เดี๋ยวฉันจะเชิด Infinity Orb ไปก่อนนะ เพราะว่าจะไปขึ้นลาบาดอนเลย แล้วก็ไปออกโปรโตเบลละกัน ตอนนี้ฉันดูว่าโปรโตเบลน่าจะทำให้ฉันเข้าถึงตัวอีกฝั่งได้ง่ายขึ้นนะ โอ้โห แล้วมันวางบอร์ดดอนฉันเดินอยู่พอดี มันเห็นฉันเลยอ่ะ แจ็คฉันกำลังเข้าค่ะ รอสักครู่นึง อ่ะ ได้หนึ่งตัว เออก่อนแล้วแต่มีอันติหนีค่ะ แล้วก็ใส่มันต่อเลยแจ็ค เริ่มเริ่มเริ่ม โอเค สวยมาก <laughs> แต่ก็เกือบโดน shutdown แล้วนะคะ เดี๋ยวฉันกลับไปรีเลือดก่อนละกัน ทันไหมวะ ฉันว่าเข้าตรงๆไม่ได้อ่ะ ฉันไม่มีอันตินะ ยกเว้นเพื่อนจะต้องโซนให้ เอาไงดี งั้นโซนให้หน่อยนะ โยเนะกำลังมา ฉันคิดว่าน่าจะทันอยู่แหละ damage เราทำถึงอยู่ โอเคได้ละ ใจร่มๆ ใจร่มๆไว้ ulti สิบหกวิ ยังไงอ๋อมอร์กาน่า มอร์กาน่า ตัวกันซีน ตัวกันซีนจกไปละบาย เกือบเขต ฉันว่ามอร์กาน่ามันต้องเดินขึ้นไปช่วยเวกแน่ๆเลยอะ เมื่อกี้มันอยู่กลางนะล่าสุด เดี๋ยวฉันเช็คให้ และของจริงค่ะ นี่นะคะ แควกจะเธอเท่ากับความโป๊ะเป็นศูนย์ จัดการมันต่อมา เดี๋ยวฉันอ้อมหลังให้ อุ๊ย มี control หวานแต่ก็คงไม่เป็นไรแล้วแหละ เพื่อเราเก็บได้ โอเค เดี๋ยวฉันกลับไปออกของก่อนแล้วกัน ชิ้นต่อมาฉันขึ้นของกันตัวเองแล้วนะ ไม่เอา damage ละ เพราะว่า damage ฉันค่อนข้างแรงพอละ แต่อันเนี้ย สิบเอ็ด คิวอะ ค่าหัวเกือบพันนะคะ เอาตัวให้รอดก่อน น่าจะได้อยู่ไหม เพื่อนช่วยโซนให้หน่อยนะคะ กลัวโดนสมัยแย่งอะ คงไม่มีใครมาใช่ไหม โอเค ฉันทำได้ ไม่มีหวานนะ รอดักละกันนะ ตัวหลงสักตัว ตัวหลงสักตัว โอ๊ย แก อย่านะคะ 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 มึงจะมาแกล้งกูตอนนี้ไม่ได้นะคะ อีดา อย่านะคะ อีดา โอ้ย กูจะบ้าตายรายวัน กูจะ crazy กูจะล่าแบ้ โอ้อีฟอยู่นี่เหรอ ทันไหมวะ ติด โอเคนางก็เสียหมด ตามไม่ทันน่ะ ฉันเล่นใจเย็นดีกว่า ถ้าใครสะมาชัดดาวฉันได้นี่ มีหนาวแน่นอน ฉันรอเข้าข้างๆดีกว่า นี่แหละหนึ่งตัว โอเค ยังมี ulti อยู่ อ๋อ มีวาด ไม่ได้ อุ้ยเวเข้าเลยเหรอ สุดมาก แล้วบอกหมวกกันหน้ามันขวางฉันไว้ โอ้ my god น่าจะได้ละมั้งหนึ่งตัว เตรียมตัวแควโอเค นางแฟลช มอร์กาน่าเสียแฟลชไปละ รอดตัวเพราะแฟลชเลยนะน่ะเมื่อกี้ อ่ะเดี๋ยวเราเอา object ดีกว่าอีก โอเค ถ้าฉันจำไม่ผิดนะ อีฟน่าจะได้รับ buff สาม patch ติดแล้วนะ แต่ก็ช่วยไม่ได้อะเนาะ ตัวแม่ตัวมันดาตัวมัมตัวคลอดบุตรมันฮอตอะเนาะ ดูทรงแล้วนะคะ ปีนี้อาจจะได้อีกสัก skin มั้งเนี่ย พอ buff skill หนึ่งมาเนี่ยรู้สึกได้อยู่นะว่านางฟาร์มเร็วขึ้น ulti cooldown ไวขึ้นก็ไป gank ได้บ่อยขึ้น ก็ดีใจกับ main อีฟทุกคนด้วยนะคะ ที่นางได้รับ buff ฉ่ำมาก ก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิป Evelynn ถ้าชอบใจนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย